เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือเล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริติตามรัมนกฎหมายอาญามาตรตา1หนึ่งสีเและมา่อตายห้าเจ็นะครับการจับกลุมพระครูศรีสุตวัรวิวัฒพ่วมเกิดหรือพระครูแทนผู้ช่วยเจ้าวัดวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศีมาราม และนายปานจิตพันุพรมผู้รวมขบวนการกับพระครูแทนในข้อหาเจ้าพนักงานและผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์ส่วทุจริตและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหลังทั้งคู่มีพฤติกรรมร่วมกันยักยอกเงินของวัดจำนวนกว่า200ล้านบาทไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวโดยธรรมนตั้งแต่ปี6-1เป็นต้นมานำมาสู่การตรวจสอบเส้นทางก,การเงินของพระครูแทนและปานจิตท,ที่ยักย้ายถ่ายเทเงินให้กับพระเพื่อนและเครือญาติอีกหลายคน รวมโดยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสองสํานักง,งานปปทเปิดเผยถึงแผนปรุติกรรมของสองผู้ต้องหาวัาตั้งแต่ปี61ทั้งคู่ร่วมกันในการยากักยอกเงินของวัดโดยการนําเอาเช็คเปล่าหรือเช็คเติมตัวเลขเพียงแค่หลักแสนบาทไปให้เจ้าวาดวัดเซ็นจากนั้นจะนํากลับมาเติมตัวเลขให้เป็นหลักล้านแล้วนําไปถอนเงินสดโดยปานจิตจะเป็นผู้ดําเนินการโดยมีพระคูแทนชักใหญ่อยู่เบื้องหลัง เช็คทุกฉบับจะตีเป็นชื่อคุณปันจิตพันปมเป็นคนรับเช็คเราก็เลยเช็คประวัติว่าปันจิตเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดเนี่ยอย่างไรรู้จักใครเป็นญาติใครเชื่อไหมว่าเคสนียเราไม่เจอเลยว่าปันจิตอะ่ะมาวัดนี้ได้ยังไงรู้จักใครสัมพันธ์ยังไงมีธุรกรรมอะไรเกี่ยวข้องวัดไม่มีเลยพอเราได้หมายล้วก็สืบสวนหาตัวก็ปรากฏว่าเจอตัวทั้งคู่ผูแทนเนี่ยเราไปจับได้ที่วัดดวงแขไม่ได้จําวัดอยู่ที่วัดลาชประดิษฐ์นะ หลบไปจําวัดอยู่ที่วัดดวงแขก็ไปจับได้ที่วัดส่วนพันจิตเนี่ยท่านแกก็หลบมาบวชอยู่ที่วัดท่าพระอ่ะเราก็ได้ตัวที่วัดท่าพระสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวพระครูแทนเนี่ยไม่ความรุ่มมือ mm hmm. ก็คือปฏิเสธปฏิเสธหมดนะครับไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่บอกอะไรทั้งนั้นแต่ตัวคุณปันจิตเนี่ยแกแกรับรับในข้อที่จริงเลยว่าว่าตัวแกเองเนี่ยแกเข้ามาเกี่ยวพันกับวัดเนี่ยแกบอกว่าแกเข้ามาประมาณสักปี5 9 ้เข้ามาทําเสื้อให้วัดก็เลยมารู้จักกับตัววัยาวิจกรเป็นลุงน้อยหลังจากนั้นลุงน้อยก็ให้งานแกต่อมาก็มีการขอให้ขอยืมชื่อแกมารับเช็คจากวัดแกเห็นเป็นวัดแกก็เลยเลยเลยยอม นี่เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆกรณีที่โกงเงินผ่านวัดก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นสะเทือนวงการสงฆ์คือการทุจริตเงินทอนวัดหรือคดีการทุจริตเงินอุดหนุนวัดของเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศร่วมกันกับพระสงฆ์ทุจริตเงินอุดหนุนวัดให้ทำสามกิจกรรมคือเพื่อบูรณะซ่อมแซมหรือบุรณะปฏิสังขรณ์วัดเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรมและเพื่อการเผยแผ่ดำเนินกิจกรรมทางศาสนาเมื่อวัดได้รับอนุมัติเงินอุดหนุนแล้ว จะต้องเบิกจ่ายเงินและนำคืนให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานพอสอที่ปฏิบต่อตามวัดเพื่อเป็นค่าสินบนตามที่ได้ตกลงกันไว้จุดเริ่มต้นของการตรวจสอบคดีเงินทอนวัดเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี5 8เมื่อพระครูในวัดพื้นที่3ามจอดแฉดนภาคใต้ร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ปปชตำรวจปปปและสำนักงานการตรวจเกินแผ่นดินหรือสอตองหอลังพบความผิดปกติของการจัดสรรเงินงบประมาณเพื่ออ,อุดหนุนในการบรณะสังขรวัดกว่า3ล้านบาท จนนำมาสู่การตรวจสอบตั้งแต่ปี54ถึง57เป็นการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนวัด33แห่งทั่วประเทศจุดเริ่มต้นมันมาจากพื้นที่จังหวัดสงขลามีการติดต่อก่อนว่าจะมีโครงการต่างๆลงไปนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเรียกเงินทอนนะครับว่าโดยอ้างว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งจำนวนมากเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี้ยโอนไปสมมต3ิ3 4ล้านบาท โอนกลับมา3ล้าน2แสนบาทนะครับก็อ้างว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ในโครงการหรือกิจกรรมอื่นๆในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับให้กับวัดพระภิกษุท่านนี้ท่านท่านก็เชื่อในช่วงแรกๆนะครับว่าเออน่าน่า,น,าน่าจะเป็นจริงตำนองนั้นแต่หลังจากนั้นพฤติการท่านตรวจสอบแล้วท่านเช็คแล้วไม่น่าจะมีการเอาไปให้วัดต่างๆจริงท่านก็ประสานมาทางออสตงในพื้นที่จังหวัดสกลา ประสานมาที่ปปชจังหวัดสงขลานะครับก็ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็มองว่าเอในส่วนราชการเมื่อมีการโอนเงินไปให้วัดแล้วเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมีการเรียกเงินถอนเอาเงินในรูปแบบที่เป็นลักษณะเงินสดเข้ามาปปชรับเรื่องตรวจสอบ118เรื่องแต่ส่วนแล้วเสร็จ101เรื่องและอยู่ระหว่างการตรวจสอบ17เรื่องรวมมูลค่าความเสียหายกว่า337ล้านบาท และทั้งหมดเจ้าหน้าที่ดำเนินการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพอสอ17คนพระสงฆ์18รูปในจำนวนนี้มีพระเถระวัดสเกต5รูปและบุคคลทั่วไปอีก6คนผลค,คำพิพากษาของศาลร,ระบุว่าพระเถระ5รูปของวัดสเกตไม่พบการผุจริตและไม่ได้มีความผิดเข้าข่ายอาบัติปาราชิกจนต้องทำให้พ้นจากความเป็นสง์ ทำให้เมื่อเดือนเมษายนปี64อดีตพระเถระทั้ง5รูปได้ประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถาในโอกาสพระภิสุทธิ์อธิษฐานคลองผ้าไตรจีวรรับข้าวหมูสงและปรับมาโหมจีวรอ,อีกครั้งสาเหตุของการโกงเงินโดยเฉพาะวัดราชประดิษฐ์และทุจริตเงินทอนวัดเกิดขึ้นเลขาธิการสำนักง,งานปปงและผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปรปรชอมองว่าทั้งหมดล้วนแล้วจะเกิดจากเจ้าอาวาดของวัดและเจ้าหน้าที่วัดไม่มีความรู้เรื่องข้อกฎหมาย เหลือปลพระพุทธศาสนาจึงอาศัยช่องว่างนี้ในการพุจริตผมเรียนนี้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพระท่าน,นไม่รู้ฮะว่ามันมีกระบวนการนี้เกิดขึ้นท่านก็เห็นว่าเป็นเงินหนุดหนุนเข้ามานะครับแล้วก็เอาไปบำรุท่านุบำรุงศาสนาเนี่ยท่านก็รับไว้ท่านไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการไอ้นั่นคือส่วนใหญ่ของพระภิกษุพระที่เป็นเจ้าวาดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับพอเป็นเจ้าพนักง,งานเนี่ยแต่ท่านไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายเพียงพอท่านรู้แต่ทางธรรมแต่ทางโลกท่านไม่ทราบมันก็เลยกลายเป็นว่าท่านก็เข้าสู่กระบวนการโดยท่านไม่ทราบมาก่อนนะนอกเหนือจากการทุจริตเงินวัดนักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านกำกับดูแลที่ดี TDRI บอกกับเราว่าวัดยังกลายเป็นแหล่งฟอกเงินที่สำคัญอย่างเช่นคดีหลวงปู่เนนคำ ก็อาจจะยกตัวอย่างเป็นคดีหลวงปู่นเนนคาละกันคะอันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีปีหนะ้าหกเนาะที่หลวงปู่นเนคนคาอะคะ่ะก็จะมารับบริจาคเงินเพื่อระดมเงินสร้างพระแก้วมรกตกับสร้างโรงพยาบาลร้อยเอ็ดใช่ไหมคะซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้รับอนุมัติอนุญาตจากจากหน่วยงานราชการเลยนะคะพอรับเงินมาปุ๊บเนี่ยก็มีการดําเนินการร่วมกับบริษัทขอขอยกตัวอย่างเป็นนามสมมุติละกันบริษัทกอนะคะแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ย ก็อ้างว่าจะเอาไปสร้างโรงพยาบาลใช่ไหมคะแต่ก็สร้างเพียงแค่บางส่วนเนาะพอเสร็จแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีการโอนเงินไปให้กับบุคคลใกล้ชิดของหลวงปู่เนนคํานะคะแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อที่ดินไปซื้อรถยนต์ส่วนตัวนะคะแล้วก็ทรัพย์สินธต่างๆาเหล่านี้ก็วนกลับไปยังหลวงปู่เนนคํานะคะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการการฟอกเงินก็คือเงินมันก็คือเงินที่โกงมาจากเงินรับบริจาคเนาะแล้วก็วน เเเลลยนนนนนนส้นนนนนนุ้้ทาาาาางงงงกกกกริิิจใหมมมัััขวววแ็บผผู้คดช่องโหว่สำคัญคือไทยมีวัดมากกว่า41,000แห่งกระจายอยู่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศกอบกับวัดมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากทั้งเงินที่ได้รับจากการถดนุนจากภาครัฐเฉลี่ยกว่าปีละ3,000ล้านบาทรวมทั้งเงินที่ได้จากการทำบุญกล่องรับบริจาคกระถินผ้าป่าหากแต่การบริหารจัดการเงินภายในวัดอ,อยู่ภายใต้ในอำน,นาจหน้าที่ของเจ้าวาด ซึ่งต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการจัดทําบัญชีการเงินและเจ้าวาดรู้เท่าไม่ถึงการหากผู้ไม่ประสงค์จะใช้เป็นช่องทางในการทําความผิดพระท่านเนี่ยปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบท่านไม่เคยรู้เรื่องเรื่องการเงินการทําบัญชีอะไรต่างๆท่านผมเชื่อว่าท่านไม่มีตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักง,งานพุทธศาสนาต้องลงไปช่วยนะครับไปช่วยให้ความรู้นะครับคนที่เกี่ยวข้องในการจัดทําบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับผมก,ก็คิดว่าเป็นการยกระดับวัดในภาพรวมแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้สำนักง,งานรู้จศาสรรนายิงชาติาก็ทำอยู่เพราะปพชก็เสนอมนาตรการนะครับในเรื่องการดำเนินการว่าปบพชรพบเห็นรูรัว่วเกิดขึ้นแล้วช่องโหว่ในการทุจริตมันเกิดขึ้นแล้วปบพชก็เสนอแนะจริงๆผมว่ามันานจะถึงเวลานะครับที่จะต้องอให้เจ้าที่รัฐ นะอย่างเช่นถ้าเป็นพระรามหลวงหรือเป็นวัดที่มีคนมีความเริ่มใส่ศรัทธาใช่ไหมฮะคณะกรรมการบริหารวัดเนี่ยอาจจะต้องมาจากฝ่ายปกครองหรือเจ้าที่ตำรวจนะฮะในพื้นที่นั้นๆน,น,นะครับที่อย่างเช่นถ้าฝ่ายปกครองท่านในอำเภอเองหรือท่านจะมอบให้ทางตลัดจังหวัดเข้ามาช่วยในการที่ว่าการใช้จ่ายการการทำบัญชี รายรับรายจ่ายนะครับรวมทั้งเจ้าที่รัฐเราเพราะว่าถือว่าเพ่อยช่วยท่านฮนะเพราะท่านท่านก็ถือว่าเป็นเจ้าที่รัฐเหมือนกันใช่ไหมครับแต่คอยให้คําแนะนําในสิ่งท,ที่ที่ตรงนี้นะฮะนักวิจัย t ไอผู้ช่วยเลยขาปปชและเลขาปปงจึงมองว่าวิธีที่จะป้องกันในการทุจริตนี้คือวัดต้องทบทวนช่องว่างช่องโหว่ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของการทุจริตเงินทอนวัด และการใช้เงินทำบุญโดยการจัดหาหน่วยงานภายนอกเข้ามาจัดทาบัญชีวัดโดยต้องระบุรายละเอียดรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนพร้อมปิดประกาศในพื้นที่บริเวณวัดที่พุทธศาสนิกชนในชุมชนสามารถเข้าถึงและตรวจสอบได้รวมถึงการนำส่งให้สนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้รับรู้รับทราบอีกทางชนทีชารอดกันภายตูจิงสนามข่าวรายงาน